กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาววัดราชโอรสทุกคนนะคะ พวกเรานักเรียนตัวแทนจากชั้นม ห้าทับสาม ขออนุญาตดำเนินรายการ English is fun on Fridays ซึ่งวันนี้นะคะเรามีสำนวนมานำเสนอ ซึ่งคือสำนวนว่า out of touch มีความหมายว่าขาดการติดต่อหรือเท่ากับ ขาด contact ถ้าเกิดคนไหนยังไม่เข้าใจนะคะ ขอเชิญชมกับสถานการณ์ตัวอย่างได้เลยค่ะ
Hi, long time no see. Where have you been?
I have been in Tokyo. How have you been?
I'm pretty good, thanks. I haven't seen you since last two months. You were out of touch. I couldn't contact you.
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับสถานการณ์ตัวอย่าง ซึ่งสำนวนคำว่า out of touch ไหนเมื่อกี้พี่ๆเขาพูดว่าอะไรลองน้องๆลองพูดให้พี่ฟังอีกทีสิคะ ขอดังๆอีกทีได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ก็นะคะกับสำนวนคำว่า out of touch มีความหมายว่าขาดการติดต่อ หรือเท่ากับ ขาด contact น้องๆสามารถนำไปใช้กับสถานการณ์ที่ขาดการติดต่อกับคนนั้น หรือว่าไม่สามารถติดต่อได้
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็ขอจบการดำเนินรายการ English is Fun on Friday ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ Have a nice day กันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ